ผมเป็นคนที่ชอบเดินป่ามาตลอด แต่ไม่ใช่แบบเดินเล่นๆเอาสบายนะ ผมรักความสันโดษ ผมรักความรู้สึกของการเป็นเพียงจุดเล็กๆ ที่ไร้ความหมายในป่านี้กว้างใหญ่ และเก่าแก่นี้ ความเงียบของมันเปรียบเสมือนโบสถ์สำหรับผม หรืออย่างน้อย มันก็เคยเป็น เมื่อวานนี้ผมตัดสินใจจะไปเดินตรงเส้นทางห่างไกล ในเทือกเขากรีนฮอร์น พื้นที่มันทั้งขรุขระและงดงาม เป็นที่ที่ไม่ค่อยมีใครไปเหยียบเท่าไหร่ ผมจอดรถไว้ที่ทางเข้ารกร้าง คล้องเป้ขึ้นข้างหลัง และมุ่งหน้าเข้าสู่ป่า ใน สองสาม ชั่วโมงแรก ทุกอย่างมันช่างสมบูรณ์แบบ อากาศเย็นสบาย มีกลิ่นสนกับกลิ่นดินชื้นตีขึ้นมา เสียงเดียวที่ผมได้ยินก็คือ เสียงสายลมที่พัดตียอดไม้ เสียงกระรอก และเสียงฝีเท้าของผมที่ย่ำอยู่บนดิน มันคือความเงียบสงบที่ผมโหยหา ผมเดินมาได้ประมาณห้าไมล์ ลึกเข้าไปในป่าดึกดำบรรพ์ ตอนนั้นผมได้ยินเสียงมันครั้งแรก ใครที่ใช้เวลาอยู่ในป่าบ่อยๆ ก็จะรู้จักวิธีการแยกแยะเสียง เสียงกระรอกจะเบาและก็รีบร้อน เสียงกวางคือเสียงกิ่งไม้หักเบาๆ ตามด้วยความเงียบ แต่นี่มันไม่ใช่ คือเสียงมันหนักมากๆ เหมือนจงใจเหยียบกิ่งไม้ให้หัก เสียงนั้นมันมาจากทางซ้ายมือ หลังแนวต้นเฟอร์ที่หนาทึบ ผมหยุดเดิน ตั้งใจฟัง และมองหาในหมู่ต้นไม้ ไม่เห็นอะไรเลย ผมพยายามจะบอกตัวเองว่ามันอาจจะเป็นกวางตัวใหญ่ และผมก็เดินขึ้นเร็วกว่าเดิมนิดหน่อย หลายร้อยหลาต่อมา เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันใกล้กว่าเดิม และตามมันด้วยเสียงพุ่มไม้เสียดสีกัน เหมือนบางอย่างขนาดใหญ่กำลังแหวกพงไม้เข้ามาหาผม เลือดในตัวผมเย็นวาบ นี่มันไม่ใช่กวางแน่ๆ มันคืออะไรบางอย่าง ที่ใหญ่เกินกว่าจะเป็นสัตว์ป่าทั่วไป ผมหันหัวช้าๆ อย่างระมัดระวัง และผมก็เห็นมัน ผ่านช่องว่างระหว่างต้นไม้ ห่างออกไปราว หกสิบถึงเจ็ดสิบ หลา ผมเห็นมัน หมีตัวใหญ่ หมีดำตัวมหึมา ไม่ใช่แค่ใหญ่ แต่มันแบบโคตรจะใหญ่เลย หัวของมันก้มลง สูดกลิ่นตามรอยเท้าของผมที่เพิ่งเดินผ่านมา มันไม่ได้หลงทาง มันกำลังตามรอยผมอยู่ หัวใจของผมกระแทกกับกระดูกซี่โครงจนรู้สึกเจ็บ ผมเคยเห็นหมีมาก่อนนะ แต่ก็ในระยะปลอดภัย และพวกมันมักจะกลัวผมมากกว่าที่ผมกลัวพวกมัน แต่นี่มันไม่ใช่แบบนั้น ท่าทางการเคลื่อนไหวของมัน การตามกลิ่นด้วยความตั้งใจ นี่ไม่ใช่แค่หมีเดินผ่าน แต่นี่มันคือการล่า ทุกคำแนะนำเรื่องการเอาชีวิตรอด ทุกสารคดีสัตว์ป่าที่ผมเคยดู พุ่งเข้ามาในหัวผมทันที อย่าวิ่ง การที่วิ่งจะทำให้คุณกลายเป็นเหยื่อ อย่ามองตา มันคือการท้าทาย อย่าแสดงความกลัว มันจะอ่านคุณออก ผมสูดลมหายใจยาวๆช้าๆ พยายามทำให้หัวใจที่เต้นเหมือนกับนกฮัมมิงเบิร์ดของผมสงบลง โอเค ใจเย็น ผมยังพอมีระยะห่างอยู่ แต่ต้องคิดให้ดี และเดินให้ฉลาด แผนของผมนั้นเรียบง่าย เดินด้วยจังหวะที่สม่ำเสมอ เพิ่มระยะทางขึ้นเรื่อยๆ แล้วเริ่มเบี่ยงเส้นทางเป็นวงโค้ง ไปยังเส้นทางหลักที่ย้อนกลับไปยังรถของผม ที่อยู่ห่างออกไปทางตะวันออกประมาณหนึ่งไมล์ ถ้าผมสามารถอ้อมไปยังตำแหน่งของมันได้ โดยที่มันไม่รู้ตัว ผมอาจจะกลับไปถึงเส้นทางหลัก และหนีออกจากป่านี้ได้ มันเป็นการเดิมพัน แต่ก็ดีกว่าเดินเป็นเส้นตรง เหมือนกำลังเชิญชวนให้มันตามคุณไปสู่จุดจบ ผมเดินต่อ ชั่วโมงต่อมา มันคือชั่วโมงที่น่ากลัวและบั่นทอนจิตใจที่สุดในชีวิต ทุกก้าวต้องระวัง เสียงใบไม้รอบตัวที่ปลิวไสว และผมแทบไม่กล้ามองกลับไปข้างหลังเลย ผมมองไปแค่นาทีละหน และทุกครั้งที่หันไป หัวใจผมก็หล่นวูบ มันอยู่ตรงนั้น เงาสีดำขนาดมหึมา ที่เคลื่อนที่อย่างเงียบๆระหว่างต้นไม้ มันไม่รีบ มันใจเย็น มันรู้ว่ามีเวลาเหลือเฟือ ป่าที่เคยงดงาม ได้กลายเป็นเขาวงกตที่น่าอึดอัด และน่าสะพรึงกลัวสำหรับผม ต้นไม้ทุกต้น คือสิ่งที่ช่วยบดบังผมจากมัน แต่ก็ช่วยบังมันจากผมด้วย ผมพยายามเดินตามแผน อ้อมออกเป็นวงกว้าง แต่ทิวทัศน์ข้างหน้าเริ่มหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ จนมันบีบให้ผมต้องเดินไปทางเส้นทางของสัตว์ป่า ระยะห่างเริ่มลดลง ผมได้ยินเสียงหายใจของมัน เสียงฮึมต่ำๆ หนักแน่นที่เหมือนกับแรงสั่นสะเทือนที่ส่งผ่านไปถึงพื้นดิน เกมจบแล้ว มันรู้ว่าผมรู้ และตอนนี้มันเลิกเล่นบทนักล่าผู้เงียบขรึมแล้ว ผมหันไปมองผ่านหัวไหล่ มันอยู่ห่างออกไปแค่สี่สิบหลา และตอนนี้มันเริ่มวิ่งแล้ว ก้าวกระโดดต่ำๆหนักแน่นและมันกำลังเร่งเข้ามา สมองส่วนที่มีเหตุผลของผมกรีดร้องว่าอย่าวิ่งแต่สมองส่วนดึกดำบรรพ์ที่ลึกที่สุด สัญชาตญาณดิบของผม กลับเข้าควบคุมทุกอย่าง แผนการที่เคยวางไว้พังทลาย แต่มีความตื่นตระหนกเต็มเปี่ยมผมวิ่ง ผมพุ่งทะลุพุ่มไม้กิ่งไม้ตบหน้าผมอย่างแรงปอดผมแสบร้อนผมไม่สนเส้นทางอีกต่อไปแล้วแค่พุ่งตัวลงเนินไป หวังเพียงแค่จะเร่งความเร็วให้มากพอณเบื้องหลังของผมผมได้ยินเสียงหมีที่วิ่งเต็มกำลัง มันไม่ใช่สัตว์ใหญ่ที่เชื่องช้าอีกต่อไป มันคือรถไฟบรรทุกขนสัตว์กล้ามเนื้อและเขี้ยวที่แหลมคม เสียงมันกึกก้องราวกับวันสิ้นโลก มันพังต้นไม้เหมือนกับกิ่งไม้แห้งกรงเล็บทุบผืนป่าเป็นจังหวะที่หนักแน่น มันกำลังตามผมมาอย่างรวดเร็ว ผมรู้ได้โดยสัญชาตญาณ ผมกำลังจะตายตายอย่างโง่ๆเพราะความกลัวในป่าที่ไม่มีใครเห็น แต่แล้วผมก็ได้ยินเสียงผิวปากเป็นท่วงทำนองที่เรียบง่ายใสชัดเสียงผิวปากดังเป็นโน้ตสามตัว มันเหมือนกับคนกำลังร้องเพลงพื้นบ้านเบาๆอย่างไม่รีบร้อน เสียงนั้นได้เจาะทะลุความโกลาหล เสียงใสเหมือนระฆัง ฟังดูเหมือนเสียงมนุษย์ เหมือนกับความหวัง และภายในหัวผม ที่กำลังจมอยู่กับความสิ้นหวังนั้น คิดว่าเสียงนั้นคือทางรอด อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้หรือนักเดินป่าคนอื่น ผมได้ยินเสียงผิวปากดังขึ้นอีกครั้งมันมาจากข้างหน้าทางขวา มันคือสัญญาณที่กำลังบอกทิศทาง ผมเปลี่ยนไปเส้นทางนั้นทันทีหันไปทางเสียงนั้น ความหวังเติมพลังให้ขาผมที่แทบจะหมดแรง ผมกระโจนข้ามท่อนไม้ที่ล้มอยู่ สายตากวาดหาสีเสื้อสว่างหรือใบหน้ามนุษย์ที่คุ้นเคย เสียงหมีคำรามที่อยู่ด้านหลัง มันไม่ได้ตามผมมาด้วยความเงียบอีกต่อไป มันแผ่เสียงร้องด้วยความเกรี้ยวกราด จากสัญชาตญาณของนักล่า มันใกล้ผมมากจนผมได้กลิ่นลมหายใจของมัน กลิ่นคาวอับร้อนของสัตว์นักล่า ช่วยผมด้วย ผมตะโกนเสียงแหบแห้ง ผมอยู่ที่นี่ช่วยผมด้วย เสียงผิวปากยังคงดังอยู่แต่ดูเหมือนจะไกลออกไป โน้ตเหล่านั้นแผ่วลง ราวกับกำลังถอยห่าง ใจผมตกวูบผมวิ่งผิดทางเหรอหรือว่า คนที่ผมกำลังคิดว่าเป็นผู้ช่วยกำลังหนีผมอยู่ ความตื่นตระหนกถาโถมกลับเข้ามาอีกระลอก ผมวิ่งให้เร็วขึ้นอีกผมต้องรอดมุมมองรอบข้างเริ่มเบลอเสียงหายใจของหมีมันอยู่ตรงข้างหลังผม ผมสัมผัสได้ถึงลมหายใจของมันที่ต้นคอ และผมก็ทะลุผ่านม่านเฟิร์นต้นสุดท้าย เข้าสู่พื้นที่โล่งเล็กๆ มันแปลกประหลาด เงียบจนผิดธรรมชาติ แล้วผมก็เห็นเขา เขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ ยืนอยู่กลางลานโล่งนั้นคือชายคนหนึ่ง รูปร่างของชายคนนั้น เขาสูงและผอมจนไม่น่าเชื่อ เหมือนภาพเงาในฝันร้ายที่ถูกยืดออกไป เขาสวมเสื้อผ้าขาดรุงริง เสื้อผ้าเหล่านั้นห้อยลงมาจากร่างโครงกระดูกบางๆของเขา และเขาก็สวมหมวกปีกกว้าง ที่ดึงต่ำจนบดบังใบหน้า ผมยาวเส้นขาวบาง เหมือนกระดูกหย่อนลงพาดบ่า เขายืนนิ่งเฉย หันตัวเล็กน้อยจากผม พร้อมกับสะพายถุงหนังใบใหญ่บนไหล่อยู่ข้างหนึ่ง ผมหยุดด้วยความสะดุ้ง ท่ามกลางความสับสนอยู่ในใจ เขาขยับถุง ปากถุงเปิดออกชั่วขณะ บางสิ่งที่สีซีดหล่นลงบนพื้นมอสด้วยเสียงตุบที่เปียกชื้น มันคือมือมนุษย์ สมองผมช็อกจนแทบจะดับวูบ ผมจ้องมองมือที่ขาด และมองถุงใบนั้นอีกครั้ง ผมเห็นรูปร่างบิดเบี้ยวและน่าสะพรึงกลัวข้างใน รูปเท้าโค้งงอ กระดูกต้นขาที่ชัดเจนว่าเป็นของมนุษย์ และมือข้างที่กำแน่นอยู่ เรื่องเล่าที่ยายผมเคยเล่า เรื่องสยองขวัญจากหมู่บ้านของเธอ เพื่อเตือนเด็กๆ ไม่ให้ออกไปเดินเล่นตอนกลางคืนนั้น พุ่งเข้ามาในหัวผมทันที ชายผอมสูงผิดธรรมชาติ ถุงใส่กระดูก เสียงผิวปาก เอลชิวบอน ผู้เปล่งเสียงจากนรก เขาหันหน้ามาทางผมอย่างช้าๆ และผมก็เห็นใบหน้าภายใต้หมวกปีกกว้างใบนั้น มันคือใบหน้าที่ซีดขาว ผอมโซ ผิวหนังตึง จนเห็นกระดูก และเขาก็ยิ้ม รอยยิ้มกว้าง ที่แสนน่ากลัว และเต็มไปด้วยฟันสีเหลืองผุกร่อน เขาไม่ใช่ผู้ช่วย เขาคือสิ่งที่หมีกำลังวิ่งหนี คือสิ่งที่ผมวิ่งเข้าหา เสียงผิวปากไม่ใช่เสียงร้องแห่งความช่วยเหลือ มันคือเพลงในการล่าของเขา เสียงคำรามมาจากด้านหลัง ทำให้ผมตื่นจากอาการช็อก หมีพุ่งทะลุผ่านเข้ามาในลานกว้าง ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง ฟองฟอดออกมาจากปากของมัน มันเห็นผม จากนั้นมันก็มองชายที่ผอมสูง ที่ถือถุงเก็บกระดูกอยู่ หมีตัวนั้น จอมทำลายล้างที่ขนาดตัวมหึมาได้หยุดกึก เสียงคำรามดังกึกก้องในอกของมัน ราวกับความกลัวที่ผสมกับความดุร้าย ชายในเสื้อผ้าขาดๆนั้นยังคงหยุดนิ่ง แต่รอยยิ้มอันน่าสยองขวัญนั้นไม่เคยหายไปไหน สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของผม ได้กรีดร้องและพุ่งถึงสุดขีด โดยไม่คิดอะไร ผมตอบสนองในทันที ผมพุ่งตัวไปข้างๆ ดิ่งหัวทิ่มลงในพุ่มไม้หนาทึบ ที่อยู่ที่ขอบลานโล่ง หนามมากมายได้กรีดผิวหนังและเสื้อผ้าของผม แต่ผมไม่สนใจ ผมต้องซ่อน จากที่ซ่อนนั้น ผมได้มองลอดผ่านใบไม้ ภาพในลานกว้างที่เหมือนกับฉากของนรก ชายผู้ผิวปากยังคงหยุดนิ่ง และถุงเก็บกระดูกนั้นวางอยู่ที่เท้าของเขา หมีตัวนั้นไม่ว่าจะด้วยสัญชาตญาณหรือความหวงอาณาเขตของมัน มันได้ลุกยืนขึ้นสองขา ความสูงประมาณ แปดถึงเก้า ฟุต ราวกับเป็นภูเขาของกล้ามเนื้อและกรงเล็บ มันได้คำรามดังกึกก้องจนสั่นสะเทือนอากาศ แล้วมันก็ได้ตวัดกรงเล็บไปที่ชายผอมสูงคนนั้น ผมไม่รอดูว่ามันจะโดนหรือไม่ ผมรีบออกมาจากพุ่มไม้อีกฝั่ง แล้วก็วิ่งหนี วิ่งกลับทางเดิม ออกจากลานโล่ง ห่างจากปีศาจสองตัวที่กำลังต่อสู้กันเพื่อรางวัล นั่นคือผม ผมวิ่งเหมือนไม่เคยวิ่งมาก่อนในชีวิต จิตใจอันว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยความกลัวล้วนๆ และผมก็ได้ยินเสียงนั้น ไม่ใช่เสียงคำราม แต่เป็นเสียงกรีดร้อง เสียงแหลมสูงทรมานของสัตว์ ที่มันกำลังเจ็บปวดอย่างสุดขีด เสียงนั้นคือหมี แล้วอยู่ๆ เสียงทุกอย่างก็เงียบราวกับถูกตัดขาดอย่างกระทันหัน ตามด้วยเสียงเปียกและแตกหัก ที่ผมจะเก็บไปฝันร้ายอีกตลอดชีวิต แล้วเสียงผิวปากก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันแตกต่าง มันดังมาก ใกล้เหมือนอยู่ข้างหูผม ในช่วงเวลาแห่งความหวาดกลัวที่สุดขีดนั้น เศษเสี้ยวของเรื่องเก่าที่ยายเคยเล่า ก็ผุดขึ้นมาในหัว เหมือนเป็นคำเตือน เมื่อเสียงผิวปากไกล หมายความว่าเขาอยู่ใกล้คุณจริงๆ และเมื่อเสียงผิวปากไกล หมายความว่าเขาอยู่ไกลคุณ และคุณยังมีโอกาสที่หนีได้ ผมวิ่งไปข้างหน้า โดยไม่หันกลับไปมอง ผมวิ่งต่อไป พยายามวิ่งเข้าสู่ทางเดินหลัก เสียงผิวปากที่สดใส และใกล้ชิดนั้น เป็นเพื่อนร่วมทางเดียวของผม มันคือเสียงนำทาง และจังหวะแห่งความหวาดกลัว ตราบใดที่เสียงยังใกล้ ผมก็ยิ่งหนีห่างได้ ความคิดนี้ดูบ้า แต่มันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผมเดินต่อไป เวลาผ่านไป สามถึงสี่ นาที มันดูเหมือนกับไร้จุดจบ ผมวิ่งพร้อมกับเสียงนั้น ที่มันดังในหัวของผม ดันให้ผมไปข้างหน้า จากนั้นผมก็พุ่งตัวออกสู่เส้นทางหลักทันที รู้ว่าอีกไม่ไกลว่าผมจะถึงทางกลับรถ รถของผมห่างไม่ถึงหนึ่งไมล์ ผมหันหลังกลับไปมอง เห็นเพียงต้นไม้ และเสียงผิวปากที่แผ่วลง ห่างไกลออกไป นั่นหมายความว่า เขากำลังมา เขาจัดการหมีนั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ความกลัวที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เข้าครอบงำผม ผมวิ่งเต็มสปีด ตามเส้นทาง ขาเคลื่อนไหวด้วยอะดรีนาลีนล้วนๆ ผมได้ยินเสียงเขา ใกล้เข้ามาแม้จะมองไม่เห็น แต่ก็รู้สึกได้ถึงการปรากฏตัว ความหวาดกลัว ความเย็นเยือกที่เหมือนกับการไล่ล่า บรรยากาศค่อยๆเย็นลง เสียงผิวปากค่อยๆเลือนหาย เหมือนเสียงกระซิบในสายลม ผมเห็นรถผ่านต้นไม้ แสงแดดที่ส่องกระทบบนกระจกหน้า เป็นภาพที่สวยงามที่สุดในชีวิต มือผมสั่น จนทำกุญแจหล่นถึงสองครั้ง ผมควานหากุญแจ ปลดล็อก เปิดประตู และพุ่งตัวเข้าไปล็อกทันที ผมสตาร์ทรถ เสียงเครื่องยนต์คำรามดังลั่น ผมไม่กล้ามองกระจกหลัง ผมเหยียบคันเร่ง รถพุ่งทะยานออกไป พร้อมกับก้อนกรวดที่กระเด็นอยู่เต็มพื้น ผมขับจนกระทั่งเห็นไฟจากโรงแรมเก่าๆที่นี่ ผมอยู่ที่นี่ตอนนี้ ผมไม่รู้จะอธิบายเรื่องนี้ยังไง แต่ผมต้องเล่า ต้องเตือนใครสักคน สิ่งที่อยู่ในป่านั้นมันมีตัวตนจริง เรื่องเล่าเก่าแก่นั้นไม่ใช่แค่นิทานหลอกเด็ก ถ้าหากคุณหลงอยู่ในป่ามืดทึบแล้วก็ และได้ยินเสียงผิวปาก อย่าวิ่งเข้าหา นั่นไม่ใช่มิตร มันไม่ใช่ความช่วยเหลือ มันคือเหยื่อที่รอคุณเข้าไปติดกับ สวัสดีครับ Creepy Story นะครับ โอ้โห ก็หายไปนานมากประมาณ ห้า เดือนได้ ผมจะไม่บอกละกันว่าจะกลับมาขยันทำคลิปเรื่อยๆ พอพูดทีไรก็เหมือนแบบเป็นอาถรรพ์ให้ต้องหายไปอยู่เรื่อย และถ้าใครยังไม่หลับและฟังจนถึงตอนนี้ก็ฝากกด Subscribe และกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ส่วนคอมเมนต์ก็พิมพ์มาได้เลยนะครับ อยากให้ปรับตรงไหน ที่สำคัญมี Discord ให้ไปอยู่กันด้วยนะครับ <laughs> ถึงจะไม่ค่อยอัปเดตอะไรก็เถอะ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เข้าด้วย แต่ก็จะพยายามไปดูนะครับ ก็จะมีอัปเดตอยู่ในนั้นเรื่อยๆ ทั้งใน Discord และในตัวโพสต์ของ YouTube เอง ที่สำคัญขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย